สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ถ้าผมบอกคุณว่ามีประเทศหนึ่งที่ความร่ำรวย ไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขในบัญชีเพียงอย่างเดียว แต่วัดกันที่กระดาษแผ่นเดียว ที่ประทับตราจากรัฐบาลคุณจะเชื่อไหมครับ ลองจินตนาการถึงถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่นในกรุงพนมเปญและแซงหน้าคุณไปด้วยรถซุปเปอร์คาร์สีดำที่มีธงเล็กๆ ปักอยู่หน้ารถ คนข้างในนั้นไม่ใช่แค่เศรษฐีธรรมดาครับ แต่พวกเขาคือกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าออกญา คำคำนี้ในภาษาเขมร อาจฟังดูขลังทรงพลังดูมีเกียรติ แต่เบื้องหลังความหรูหรานั้น มันคือจุดเริ่มต้นของเครือข่าย ที่กุมชะตากรรมของคนทั้งประเทศเอาไว้ในกำมือ ในโลกใบนี้ยศถาบรรดาศักดิ์ส่วนใหญ่ มักจะได้มาด้วยชาติตระกูล หรือความดีความชอบต่อแผ่นดินใช่ไหมครับ แต่ที่นี่กฎเกณฑ์มันเรียบง่ายและโหดร้ายกว่านั้นมากครับ ยศออกญามีป้ายราคาติดไว้อย่างชัดเจน และราคาเริ่มต้นที่ 500,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 15 ล้านบาทไทย นี่คือค่าตั๋วขั้นต่ำที่คุณต้องจ่ายให้กับรัฐบาล เพื่อแลกกับการเป็นบุคคลเหนือชั้น แล้วคุณสงสัยไหมครับว่าทำไมเหล่านักธุรกิจถึงยอมจ่ายเงินก้อนโตขนาดนี้ เพียงเพื่อแลกกับชื่อนำหน้าชื่อเดียว มันเป็นเรื่องของเกียรติยศจริง ๆ หรือมันคือใบอนุญาต ให้ทำอะไรก็ได้ในดินแดนแห่งนี้กันแน่ เมื่อคุณกลายเป็นออกญาแล้ว ประตูทุกบานจะถูกเปิดออกครับ ตั้งแต่ธุรกิจเบียร์อสังหาริมทรัพย์ไปจนถึงการสัมปทานที่ดินป่าไม้ขนาดใหญ่ ที่คนธรรมดาไม่มีวันแตะต้องได้ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องราวของความสำเร็จจากการทำธุรกิจแบบใสสะอาดครับ แต่มันคือเรื่องของการผูกขาด ระบบออกญาเปรียบเหมือนใยแมงมุมขนาดมหึมา ที่แผ่ขยายไปทุกอณูของเศรษฐกิจกัมพูชา ถ้าคุณอยากจะโตคุณต้องเข้าร่วมหรือไม่ ก็ต้องยอมสยบ ระบบนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่ากลัวว่า แล้วคนตัวเล็กๆ ในประเทศนี้ล่ะ เขาจะมีที่ยืนตรงไหน ในเมื่อทรัพยากรทุกอย่างถูกจองไว้แล้ว โดยคนที่มีนามสกุลนำหน้าว่าออกญา เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ และสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าขนลุกขึ้นไปอีกคือ ความสัมพันธ์ระหว่างเงินกับกระบอกปืนครับ ในกัมพูชาเราไม่ได้พูดถึงแค่เศรษฐีที่บริจาคเงินสร้างวัด แต่นี่คือกลุ่มทุนที่เข้าอุ้มชูหน่วยทหารและตำรวจเป็นการส่วนตัว คุณลองนึกภาพสิครับว่า ถ้าบริษัทหนึ่งเป็นคนจ่ายเงินเดือนให้ทหาร หรือซื้อรถถังให้กองทัพ เวลาเกิดข้อพิพาทเรื่องที่ดินกับชาวบ้าน ทหารเหล่านั้นจะหันปากกระบอกปืนไปทางไหน นี่คือด้านมืดที่โลกไม่ค่อยพูดถึง วันนี้ผมจะพาคุณขุดรากถอนโคน ระบบที่ชื่อว่าออกญา เราจะไปดูกันว่าใครคือตัวจริงในกระดานอำนาจนี้ เงินมหาศาลเหล่านี้ไหลไปที่ไหน และทำไมมันถึงกลายเป็นกำแพงที่กั้นไม่ให้กัมพูชา หลุดพ้นจากวงจรความเหลื่อมล้ำเสียที และคลิปนี้อาจจะทำให้คุณมองภาพของประเทศกัมพูชา เปลี่ยนไปตลอดกาล เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะนี่คือความจริงที่เขมรไม่อยากให้โลกรู้ และคุณอาจจะไม่เคยฟังจากที่ไหนมาก่อน เพื่อจะเข้าใจว่าทำไมยศออกญาถึงทรงพลังขนาดนี้ เราต้องย้อนกลับไปในปี 1979 ครับ ตอนนั้นกัมพูชาเปรียบเสมือนจานที่แตกเป็นเสี่ยงๆ หลังยุคเขมรแดงล่มสลายพนมเปญคือเมืองร้างที่ไม่มีเงินตรา ไม่มีธนาคารและไม่มีแม้แต่ระบบชนชั้น ทุกคนเริ่มจากศูนย์ในซากปรักหักพังของสงคราม ในตอนนั้นผู้นำหนุ่มที่ชื่อฮุนเซนก้าวขึ้นมาเถลิงอำนาจ โจทย์ที่เขาต้องแก้ไม่ใช่แค่การหาข้าวให้คนกินครับ แต่คือการสร้างรัฐขึ้นมาใหม่จากความว่างเปล่า เขาต้องการทั้งเงินทุนเพื่อฟื้นฟูประเทศและที่สำคัญที่สุด เขาต้องการความจงรักภักดีจากกลุ่มคนที่จะมาคุมระบบเศรษฐกิจ รัฐบาลกัมพูชาตัดสินใจนำอาวุธเก่ามาปัดฝุ่นใหม่ นั่นคือระบบออกญา บรรดาศักดิ์ขุนนางที่มีมาตั้งแต่สมัยก่อน แต่ในอดีตยศนี้คือนักรบ หรือข้าราชบริพารที่รับใช้กษัตริย์ด้วยหยาดเหงื่อและเลือด แต่ในปี 1994 กฎเกณฑ์ถูกเปลี่ยนใหม่หมดครับ ยศนี้จะไม่ได้มาด้วยการรบแต่มันจะมาด้วยการโอนเงิน ในช่วงต้นทศวรรษที่ 90 รัฐบาลประกาศเงื่อนไขง่ายๆ ใครก็ตามที่บริจาคเงินให้รัฐบาลเกิน 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ จะได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ออกญา คุณต้องเข้าใจนะครับว่า ในวันที่กัมพูชายังยากจนข้นแค้น เงินแสนดอลลาร์ในตอนนั้น มันมหาศาลขนาดไหน แต่นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของกลุ่มอภิสิทธิ์ ชนกลุ่มใหม่ จากพ่อค้าไม้ พ่อค้าข้าว หรือคนที่รวยขึ้นมาจากการค้าชายแดนไทยกัมพูชา จู่ๆพวกเขาก็มียศนำหน้าชื่อ และภาพลักษณ์ของพวกเขาจะเปลี่ยนไปทันที จากพนักงานขายหรือนายทุนกลายเป็นท่านออกญาผู้มีเกียรติ มันเป็นการซื้อขายความชอบธรรมที่ถูกกฎหมายในเขมร ถามว่าเงินแสนดอลลาร์นั้นไปไหน คำตอบคือมันไม่ได้เข้ากระทรวงการคลังทั้งหมดครับ แต่มันถูกนำไปใช้ในโครงการที่ผู้นำต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างทางหลวงในจุดยุทธศาสตร์ หรือการสมทบทุนเข้ากองทุนกาชาดกัมพูชา ที่ดูแลโดยคนใกล้ชิดรัฐบาล มันคือส่วยในรูปแบบของการกุศลครับ ภายในเวลาไม่กี่ปีจำนวนออกญาพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือการแบ่งเค้กครับ ประเทศกัมพูชาถูกตัดแบ่งเป็นส่วนๆ ออกญาคนนี้คุมนำเข้าซีเมนต์ออกญาคนนั้น คุมการส่งออกไม้ทำให้พรมแดนเศรษฐกิจถูกขีดเขียนขึ้น โดยไม่มีที่ว่างให้คู่แข่งหน้าใหม่ และทำไมรัฐบาลต้องทำแบบนี้ เพราะรัฐบาลรู้ดีว่า ถ้าคุมกระเป๋าสตางค์ของเศรษฐีได้ ก็คุมการเมืองได้ ออกญาเหล่านี้จึงกลายเป็นท่อน้ำเลี้ยงหลัก ให้กับพรรคประชาชนกัมพูชามาโดยตลอด ทุกการเลือกตั้งเงินมหาศาลจะไหลมาจากคนกลุ่มนี้ เพื่อหล่อเลี้ยงอำนาจ กาลเวลาผ่านไปยศออกญาก็เหมือนหุ้นครับ ราคามันดีดตัวสูงขึ้นในปี 2017 รัฐบาลประกาศปรับเกณฑ์ใหม่จาก 100,000 ดอลลาร์พุ่งทะยานสู่ 500,000 ดอลลาร์ นี่คือสัญญาณบอกโลกว่าคลับแห่งนี้ ไม่ได้เปิดให้คนรวยทั่วไป แต่เปิดให้เฉพาะมหาเศรษฐีที่เงินเหลือและรวยจริง ๆ เมื่อออกญาเกรดปกติมีเยอะจนล้นกว่าพันคน ความพิเศษก็เริ่มจืดจาง รัฐบาลจึงต้องคลอดเลเวลใหม่ที่เรียกว่ามหาออกญา ซึ่งต้องใช้เงินบริจาคในระดับที่คนธรรมดา ต้องหาทั้งชาติก็ไม่มีวันถึง เพื่อตอกย้ำว่าใครคือตัวจริงบนยอดพีระมิด ด้านมืดที่น่าสนใจคือในช่วงหลังๆ เราเริ่มเห็นคนต่างชาติโดยเฉพาะทุนจีนเทา ได้รับยศออกญากันมากขึ้น พวกเขาเปลี่ยนสัญชาติแลกกับเงินก้อนโต เพื่อใช้ยศนี้เป็นโล่กำบังในการกว้านซื้อที่ดิน ที่กฎหมายไม่อนุญาตให้คนต่างชาติถือครอง ความน่ากลัวของระบบนี้ คือมันไม่ได้จบที่รุ่นเดียวครับ ลูกหลานของออกญาเหล่านี้ ถูกปูทางให้เป็นออกญาหน้าใหม่ พวกเขาเรียนจบจากเมืองนอก กลับมาคุมกิจการผูกขาดต่อ และแต่งงานกันเองในกลุ่ม เพื่อให้ความมั่งคั่งไม่ไหลออกนอกเครือข่าย หากคุณเดินเข้าไปในโรงเรียนเล็ก ๆ ที่ห่างไกล คุณอาจเห็นป้ายชื่อออกญาติดอยู่ที่ข้างฝาผนังอาคารเรียน ชาวบ้านอาจจะขอบคุณในความใจบุญ แต่น้อยคนนักจะตั้งคำถามว่า เงินค่าก่อสร้างโรงเรียนนี้ เมื่อเทียบกับกำไรจากการผูกขาดที่ดินทั้งหมู่บ้าน มันเทียบกันได้จริงหรือ ช่วงแรกที่ผมพูดถึงยศออกญา มันชี้ให้เห็นว่าออกญา ไม่ใช่แค่เรื่องของเกียรติยศ แต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานที่รัฐบาลฮุนเซนที่สร้างขึ้น เพื่อเปลี่ยนพ่อค้าให้กลายเป็นฐานอำนาจ และเปลี่ยนอำนาจให้กลายเป็นความมั่งคั่งถาวร แต่ความมั่งคั่งที่ได้มาง่าย ๆ มักจะมาพร้อมกับความลับที่ดำมืด ในบทต่อไป เราจะไปดูกลไกการแลกเปลี่ยนที่น่าตกใจ เมื่อคำว่าออกญากลายเป็นใบเบิกทางสู่การฟอกเงิน และการกดขี่ที่คนกัมพูชาไม่มีสิทธิ์ส่งเสียงครับ หลังจากที่เราเข้าใจที่มาของยศออกญากันแล้ว หลายคนอาจจะคิดว่าก็แค่จ่ายเงินซื้อยศไปติดข้างฝาบ้านหรือเปล่าใช่ไหมครับ แต่ในกัมพูชายศนี้มันคือกุญแจผีครับ มันคือตั๋ว VIP ที่ทำให้คุณกระโดดข้ามกฎหมายข้ามขั้นตอนราชการ และเข้าไปนั่งรอที่โต๊ะเจรจาผลประโยชน์ระดับชาติได้ทันที การเป็นออกญาไม่ได้จบที่เงิน 500,000 ดอลลาร์ตอนแรกนะครับ แต่มันคือการสมัครสมาชิกรายปีที่ไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อไหร่ที่ผู้นำมีโครงการใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสร้างสนามกอล์ฟส่วนตัวของเขา สร้างถนน หรือสร้างอะไรก็แล้วแต่ที่ผู้นำเขมรอยากสร้าง โทรศัพท์ของเหล่าออกญาจะดังขึ้นครับ และนั่นคือสัญญาณว่า ถึงเวลาเติมเงินแล้ว เราจะเห็นภาพออกญาใจบุญมอบข้าวสาร มอบเงินให้คนจนผ่านทีวีทุกวัน แต่สิ่งที่คุณไม่เห็นคือการแลกเปลี่ยนหลังจากกล้องดับลงครับ เงินบริจาค 1 ล้านดอลลาร์เพื่อการกุศล อาจจะแลกมาด้วยสิทธิ์ในการถมทะเลที่จังหวัดแกบ หรือสิทธิ์ในการสัมปทานป่าไม้ในอุทยานแห่งชาติ ที่มีมูลค่านับร้อยล้านดอลลาร์ ลองดูธุรกิจเบียร์ในกัมพูชาสิครับ สินค้าที่กำไรดีที่สุดอย่างหนึ่งของที่นี่ ถูกผูกขาดโดยกลุ่มออกญาเพียงไม่กี่ราย พวกเขามีอำนาจในการกำหนดราคาคุมระบบขนส่ง และมีบารมีมากพอที่จะทำให้เครื่องดื่มคู่แข่งหน้าใหม่ เข้าถึงตู้แช่ในร้านโชห่วยได้ยากลำบากเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาครับ ในประเทศที่กฎหมายที่ดินยังเปราะบาง ที่ดินคือของขวัญล้ำค่าที่สุดครับที่รัฐบาลจะมอบให้ออกญาได้ หรือที่เรียกว่า Economic Land Concessions รัฐบาลจะมอบที่ดินจำนวนมหาศาลให้ออกญาเช่าในราคาถูกแสนถูก โดยอ้างว่าเพื่อพัฒนาการเกษตร แต่ในความเป็นจริง หลายที่ถูกใช้เพื่อทำเหมืองหรือขายต่อเก็งกำไร ถ้าคุณเป็นบริษัทก่อสร้างทั่วไป คุณแทบไม่มีทางชนะประมูลโปรเจกต์ใหญ่ของรัฐได้เลย เพราะงานเหล่านั้นถูกล็อกไว้ให้บริษัทของเหล่าออกญาหน้าเดิมๆครับ นี่คือสาเหตุที่ถนนบางเส้นในกัมพูชาพังแล้วพังอีก เพราะงบประมาณถูกหักหัวคิวไปกับค่าตั๋ว ตั้งแต่ยังไม่เริ่มขุดดินด้วยซ้ำ คนกัมพูชาทั่วไปต้องจ่ายภาษีตามกฎหมาย แต่สำหรับธุรกิจของออกญา การเจรจาหลังบ้านคือกฎหมายที่แท้จริง มีรายงานบ่อยครั้งว่า บริษัทใหญ่ ๆ เหล่านี้เสียภาษีเข้ารัฐน้อยกว่า ที่ควรจะเป็นอย่างมหาศาล โดยแลกกับการบริจาคโดยตรง ให้กับกระเป๋าส่วนตัวของคนคุมอำนาจ เมื่อทุนจีนเทาไหลเข้ามาในสีหนุวิลล์ออกญาคือตัวกลางที่สำคัญที่สุดครับ กฎหมายห้ามต่างชาติถือครองที่ดินใช่ไหมครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ ออกญาจะเป็นคนถือครองให้เอง แลกกับการเป็นหุ้นส่วนลมและค่าธรรมเนียมมหาศาล นี่คือโมเดลธุรกิจที่เปลี่ยนเมืองชายทะเล ให้กลายเป็นอาณาจักรคาสิโนของต่างชาติ ในหลายพื้นที่ของกัมพูชา ระบบสาธารณูปโภคอย่างไฟฟ้า และน้ำประปา ถูกสัมปทานให้ออกญาท้องถิ่นเป็นผู้ดูแล ชาวบ้านไม่มีทางเลือกครับ ต้องใช้บริการในราคาที่ถูกกำหนดมาแล้ว นี่คือการรีดไถที่แนบเนียนที่สุด เพราะมันมาในรูปแบบของสวัสดิการของรัฐ หากมีนักธุรกิจหน้าใหม่ที่เก่งและฉลาดขึ้นมา และเริ่มขวางทางออกญาเจ้าถิ่น สิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่การแข่งขันทางการค้าครับ แต่คือการใช้กฎหมายเป็นอาวุธ ทั้งการตรวจสอบภาษีที่เข้มงวดผิดปกติ หรือการถูกฟ้องร้องด้วยข้อหาที่ถูกปั้นแต่งขึ้น จนสุดท้ายต้องยอมขายกิจการให้ออกญาไป และถ้าลูกชายออกญา A แต่งงานกับลูกสาวออกญา B ลูกชายไปคุมกรมศุลกากรหลานสาวคุมสถานีโทรทัศน์นี่ ไม่ใช่แค่ครอบครัวครับ แต่มันคือบริษัทข้ามชาติในคราบตระกูลคนรวย พวกเขาคุมทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำของเศรษฐกิจกัมพูชาไว้เบ็ดเสร็จ นักเศรษฐศาสตร์โลกกำลังมองว่า GDP ของกัมพูชากำลังเติบโตขึ้น แต่พวกเขาอาจลืมมองว่าเงินมันกองอยู่ที่ใคร ความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่ไหลเข้าสู่ระบบออกญา ในขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำของคนงานโรงงานเย็บผ้า ยังคงต้องประท้วงกันทุกปีเพื่อให้ได้เพิ่มขึ้นเพียงไม่กี่ดอลลาร์ เส้นแบ่งระหว่างนักธุรกิจกับนักการเมืองในกัมพูชามันจางจนมองไม่เห็นครับ ออกญาหลายคนดำรงตำแหน่งในวุฒิสภาหรือสภาผู้แทนราษฎร พวกเขาคือคนเขียนกฎหมาย เพื่อคุ้มครองธุรกิจของตัวเอง นี่คือนิยามของคำว่า conflict of interest หรือผลประโยชน์ทับซ้อนที่ชัดเจนที่สุด ทุกครั้งที่มีการสัมปทานที่ดินใหม่ มีชาวบ้านกี่ครอบครัวที่ต้องไร้ที่อยู่อาศัย พวกเขาไปร้องเรียนใครได้ ในเมื่อคู่กรณีของเขาคือผู้บริจาครายใหญ่ของพรรครัฐบาล และเป็นคนเดียวกับที่สร้างโรงเรียนให้ลูกๆของพวกเขาเรียน กลไกการแลกเปลี่ยนนี้ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบใช่ไหมครับ เงินแลกยศ ยศแลกอำนาจ อำนาจแลกที่ดิน แต่ความมั่งคั่งมหาศาลต้องการการคุ้มกันครับ ในบทต่อไปเราจะขยับไปดูด้านที่อันตรายที่สุด เมื่อกองทัพและปืน กลายเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของเหล่าออกญาครับ ในประเทศส่วนใหญ่กองทัพมีหน้าที่ปกป้องประชาชน และอธิปไตยใช่ไหมครับ แต่ในกัมพูชามีเส้นแบ่งระหว่างรั้วของชาติกับรปภส่วนตัว มันพร่าเลือนจนน่ากลัวในบทนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องระบบที่เรียกว่า military sponsorship หรือการที่ออกญาสามารถอุปถัมภ์หน่วยทหารได้โดยตรง รัฐบาลกัมพูชามีนโยบายที่โลกต้องอึ้ง คือการจับคู่ธุรกิจครับ โดยให้บริษัทเอกชนของเหล่าออกญาเข้ามาเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับหน่วยทหาร หรือตำรวจ ตระกูลใหญ่ๆ จะมีกองพลของตัวเองที่คอยดูแลสนับสนุนกันอยู่ นี่ไม่ใช่เรื่องลับนะครับ แต่มันคือการประกาศอย่างเป็นทางการ ในงานเลี้ยงสังสรรค์ของกองทัพเลยทีเดียวทำไมทหารต้องยอมคำตอบง่ายมากครับ คือความอยู่รอดครับ งบประมาณจากรัฐบาลอาจจะไม่พอซื้อรถกระบะใหม่ ไม่พอซ่อมค่าย หรือแม้แต่เงินเดือนทหารชั้นผู้น้อยที่น้อยนิด แต่ออกญาจะก้าวเข้ามาพร้อมกับเช็คใบใหญ่ เขาซื้อรถให้สร้างที่พักให้และมอบเงินพิเศษให้ทหารในหน่วย แล้วคุณคิดว่าทหารเหล่านั้นจะซื่อสัตย์ต่อใครมากกว่ากัน ภาพที่เราเห็นจนชินตาในพนมเปญคือขบวนรถของออกญาที่มีรถทหารหรือรถตำรวจนำขบวน เปิดไซเรนไล่รถคันอื่นบนถนน นี่ไม่ใช่แค่การอวดรวยครับ แต่คือการประกาศศักดาว่า ฉันมีปืนหนุนหลังที่มีทหารติดสอยห้อยตาม มันคือเครื่องหมายการค้าของออกญาระดับท็อปในกัมพูชา ด้านที่มืดที่สุดของระบบนี้คือ เมื่อออกญาได้สัมปทานทับที่ทำกินของชาวบ้าน สิ่งที่พวกเขาใช้ไล่คนจนไม่ใช่หมายศาลครับ แต่คือกองกำลังติดอาวุธ มีเหตุการณ์นับครั้งไม่ถ้วนที่ทหารในเครื่องแบบพกอาวุธครบมือ เข้าไปรื้อถอนบ้านเรือน และข่มขู่ชาวบ้าน เพื่อให้ย้ายออกไป ลองนึกภาพคุณเป็นชาวนาที่ถือโฉนดกระดาษเก่าๆ แต่คนที่มาไล่คุณคือทหารที่ถือปืนไรเฟิลซึ่งได้รับเงินเดือนมาจากบริษัทที่กำลังจะมายึดที่ดินของคุณ คุณจะสู้ยังไง นี่คือโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในพื้นที่ห่างไกล โดยที่เสียงปืนเหล่านั้น มักจะถูกกลบด้วยเสียงเพลงในงานเลี้ยงฉลองของเหล่าออกญา เราไม่พูดถึงหน่วยนี้ไม่ได้ครับ นั่นคือหน่วยองครักษ์ของผู้นำหรือ BHQ นี่คือหน่วยทหารที่มีอาวุธทันสมัยที่สุด และแน่นอนครับ มีความใกล้ชิดกับเหล่าออกญาสูงที่สุด ออกญาหลายคนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาในหน่วยนี้ เพื่อกระชับมิตรภาพระหว่างทุน และอำนาจให้แน่นปึก เราจะเห็นออกญาหลายคนชอบใส่ชุดเครื่องแบบทหารติดยศสูงๆ ซึ่งมักจะเป็นยศกิตติมศักดิ์ มันเป็นการส่งสัญญาณว่า พวกเขาไม่ใช่แค่พ่อค้า แต่พวกเขาคือส่วนหนึ่งของความมั่นคงชาติ ใครที่คิดจะตรวจสอบธุรกิจของเขา ก็เท่ากับกำลังท้าทายกองทัพ เมื่อมีกองทัพคุ้มกันธุรกิจสีเทา ก็ทำได้ง่ายขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการลักลอบขนไม้ออกนอกประเทศ หรือการคุ้มครองคาสิโนผิดกฎหมายตามชายแดน หรือแม้กระทั่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ด่านตรวจต่างๆ จะเปิดทางสะดวกทันที เมื่อเห็นรถที่มีตราสัญลักษณ์ของหน่วยทหาร ในพื้นที่สัมปทานของออกญาบางแห่ง กฎหมายปกติเข้าไปไม่ถึงนะครับ มีการตั้งด่านเก็บค่าผ่านทางเอง มีระบบรักษาความปลอดภัยของตัวเอง จนดูเหมือนเป็นรัฐอิสระที่บริหารงาน โดยนักธุรกิจ นักลงทุนจากตะวันตกมักจะส่ายหัว เมื่อเห็นระบบนี้เพราะมันไม่มีความโปร่งใส แต่ในทางกลับกัน นักลงทุนสายมืดหรือกลุ่มทุนเทาจากจีน กลับชอบระบบนี้มาก เพราะแค่ดีลกับออกญาที่มีสายสัมพันธ์ทหาร ทุกอย่างก็จบไม่ต้องทำ EIA ไม่ต้องสนใจสิทธิมนุษยชน เมื่อไหร่ที่มีนักกิจกรรมสิ่งแวดล้อมเข้าไปขุดคุ้ย เรื่องป่าไม้ในเขตสัมปทานออกญา พวกเขามักจะหายตัวไปอย่างลึกลับ หรือไม่ก็ถูกจับกุมโดยหน่วยงานความมั่นคง ระบบนี้ทำงานสอดประสานกันอย่างโหดร้าย เพื่อกำจัดใครก็ตามที่มาขวางทางกำไร แต่ระบบนี้ก็สร้างปัญหาภายในกองทัพเองนะครับ ทหารหน่วยที่ไม่มีสปอนเซอร์ ออกญาจะมีความเป็นอยู่ที่ลำบากกว่า หากเกิดความเหลื่อมล้ำในหมู่ทหารด้วยกันเอง ซึ่งรัฐบาลก็แก้ปัญหาด้วยการกระตุ้นให้ออกญา บริจาคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นวงจรที่ไม่สิ้นสุด สรุปแล้วความมั่นคงของกัมพูชาถูกสร้างขึ้นบนฐานของการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ครับ ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อปกป้องประชาชน แต่สร้างขึ้นเพื่อปกป้องระบอบอุปถัมภ์ที่เอื้อให้คนรวย เครือข่ายออกญาและทหารยังไม่ใช่ภาพใหญ่ที่สุดครับ เพราะเหนือฟ้ายังมีฟ้า ในบทต่อไป เราจะไปดูว่ากลุ่มทุนลึกลับจากจีน เข้ามาแทรกซึมและใช้ระบบออกญานี้เป็นเครื่องมือในการยึดเมืองสีหนุวิลล์ได้อย่างไร พบกับบทถัดไป คือสายสัมพันธ์สีเทาและทุนมังกรครับ ถ้าคุณคิดว่าเครือข่ายออกญานั้นใหญ่แล้ว คุณต้องลองมาดูตอนที่พวกเขาจับมือกับทุนมังกรจากประเทศจีนครับ ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา กัมพูชาไม่ได้แค่เปิดรับนักลงทุนทั่วไป แต่พวกเขาเปิดบ้านรับกลุ่มทุนนิรนาม ที่มาพร้อมกระเป๋าเงินที่ไม่มีก้นบึ้ง และเป้าหมายที่มากกว่าแค่การทำธุรกิจ กฎหมายกัมพูชาระบุชัดเจนครับว่า คนต่างชาติห้ามถือครองที่ดินเกินชั้น 2 ของอาคาร แต่โครงการหมื่นล้านในสีหนุวิลล์ต้องใช้ที่ดินมหาศาล แล้วเขาทำยังไง นี่คือหน้าที่ของออกญาครับ พวกเขาจะใช้ชื่อตัวเอง ถือครองที่ดินแทนกลุ่มทุนจีน แลกกับค่าธรรมเนียมและหุ้นส่วนที่ทำให้พวกเขา กลายเป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน จากเมืองชายทะเลที่เงียบสงบสีหนุวิลล์ถูกเปลี่ยนเป็นไซต์ก่อสร้างขนาดมหึมา ป้ายร้านค้ากลายเป็นภาษาจีนเกือบทั้งหมด คาสิโนผุดขึ้น ราวกับดอกเห็ด และที่น่าตกใจคือ หลายแห่งตั้งอยู่บนที่ดินของออกญาผู้ทรงอิทธิพลที่ใกล้ชิดกับรัฐบาล เมื่อประตูถูกเปิดกว้างเกินไป สิ่งที่ไหลเข้ามา ไม่ใช่แค่เงินลงทุนสะอาดๆครับ แต่คือกลุ่มอิทธิพลมืดที่หนีการกวาดล้างมาจากแผ่นดินใหญ่ พวกเขาใช้กัมพูชาเป็นฐานทัพใหม่ ในการทำธุรกิจพนันออนไลน์ และที่เราได้ยินกันบ่อยๆ คือขบวนการคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้กัมพูชาเป็นฐานหลอกลวงคนไปทั่วโลก คุณสงสัยไหมครับว่าทำไมตึก call center พวกนี้ถึงอยู่รอดมาได้ยาวนาน เพราะตึกเหล่านั้นมักตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษ หรือพื้นที่ส่วนบุคคลของออกญาครับ มีรั้วรอบขอบชิด มีลวดหนามและมีรปภในเครื่องแบบคุมเข้ม คนภายนอกห้ามเข้าตำรวจท้องที่ยังต้องเกรงใจ นี่คือสวรรค์ของมิจฉาชีพที่มีใบรับรอง ความพีคอยู่ตรงนี้ครับนายทุนจีนบางคนไม่ได้ต้องการแค่ที่ดิน แต่ต้องการเกราะป้องกัน พวกเขาใช้เงินบริจาคก้อนโต แลกกับการเป็นพลเมืองกัมพูชา และก้าวไปถึงการได้รับยศออกญา ตอนนี้พวกเขาไม่ใช่คนต่างชาติแล้วครับ แต่เป็นออกญาชาวกัมพูชาเชื้อสายจีน ที่มีสิทธิ์ตามกฎหมายเต็มรูปแบบทำไมสีหนุวิลล์ถึงมีตึกร้างเยอะขนาดนั้น ส่วนหนึ่งคือการฟอกเงินครับ เงินสีเทาถูกเปลี่ยนเป็นอิฐเป็นปูนเพื่อฟอกให้สะอาด เมื่อเงินถูกฟอกเสร็จแล้ว หรือมีการเปลี่ยนนโยบายจากรัฐบาล เพราะถูกมองว่ากัมพูชาเป็นรังของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ก็จะมีการกวาดล้างเพื่อสร้างภาพครับ และกลุ่มทุนเหล่านี้ก็แค่ทิ้งตึกร้างไว้ แล้วย้ายไปสร้างถิ่นฐานใหม่ ทิ้งซากปรักหักพังไว้ให้คนกัมพูชาดูต่างหน้า และในขณะที่ทุนจีนสีเทาไหลเข้า ทุนสะอาดจากตะวันตกและญี่ปุ่นกลับถอยออกครับ เพราะพวกเขาไม่สามารถสู้กับระบบใต้โต๊ะ และการผูกขาดของเครือข่ายออกญาจีนได้ กัมพูชาจึงเริ่มตกอยู่ในสภาวะที่ต้องพึ่งพาจีนเพียงอย่างเดียว จนเกือบจะกลายเป็นรัฐบริวารทางเศรษฐกิจไปแล้ว การลงทุนเหล่านี้มาพร้อมกับหนี้ครับ รัฐบาลกัมพูชากู้เงินมหาศาลจากจีน เพื่อมาสร้างโครงสร้างพื้นฐานรองรับธุรกิจของเหล่าออกญาและทุนจีน เมื่อถึงเวลาคืนเงินใครล่ะครับ ที่ต้องแบกรับก็คือภาษีของประชาชนชาวกัมพูชาที่แทบไม่ได้ประโยชน์จากธุรกิจพวกนี้เลย เมื่อจีนเทาครองเมืองปัญหาที่ตามมาคือเสียงปืน และยาเสพติดครับ การยิงกันกลางเมืองสีหนุวิลล์ระหว่างกลุ่มมาเฟีย กลายเป็นข่าวรายวัน รัฐบาลพยายามบอกว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัวของคนต่างชาติ แต่ความจริงคือมันทำลายความปลอดภัย และชื่อเสียงของประเทศจนกู้ไม่กลับ ในบทนี้เราต้องแตะเรื่องที่เจ็บปวดที่สุดครับ คือแรงงานที่ถูกหลอกมาขังในตึกของออกญา พวกเขาถูกบังคับให้ทำสแกมเมอร์ ถ้าทำไม่ได้ตามเป้าจะถูกซ้อม ถูกไฟฟ้าช็อต หรือถูกขายต่อไปยังตึกอื่นเหมือนเป็นสินค้า นี่คือทาสสมัยใหม่ที่ซ่อนอยู่หลังแสงไฟนีออนของคาสิโนหรู การจ่ายส่วยไม่ใช่แค่เงินสดในซองอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นการให้หุ้นในบริษัท การพาไปเที่ยวต่างประเทศ หรือการมอบคอนโดหรูในพนมเปญให้เจ้าหน้าที่รัฐ ระบบออกญา คือตัวกลางที่ทำให้การคอร์รัปชันเหล่านี้ดูเหมือนการร่วมทุนทางธุรกิจที่ถูกกฎหมาย พ่อค้าแม่ค้าชาวเขมรในสีหนุวิลล์มักจะบอกว่าเราไม่ได้ขายของให้คนจีน แต่คนจีนมาเปิดร้านแข่งกับเรา แม้แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวหรือร้านซ่อมรถ ทุนมังกรและออกญาก็ไม่เว้นพื้นที่ให้คนตัวเล็กๆได้หายใจ บทนี้ชี้ให้เห็นว่าระบบออกญาคือสะพานที่ทอดไปสู่การยึดครองประเทศทางเศรษฐกิจ โดยทุนต่างชาติที่ไม่สนหัวใคร ความร่วมมือนี้สร้างคนรวยเพียงไม่กี่หยิบมือ แต่ทิ้งขยะอดีตและความรุนแรงไว้ให้คนทั้งชาติแบกรับ แต่ทุกระบบมีวันล่มสลาย และทุกอำนาจมีการส่งต่อ ในบทสุดท้าย เราจะไปดูว่าในยุคของผู้นำรุ่นใหม่ ระบบออกญาจะยังอยู่รอดไหม หรือนี่คือจุดเริ่มต้นของการอวสานอาณาจักรผูกขาดของเขมร เราเดินทางมาถึงบทสุดท้ายของเรื่องราวแล้วนะครับ คุณเห็นภาพที่ผมพยายามฉายให้ดู 10 กว่านาทีที่ผ่านมาไหมครับ กัมพูชาไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยคน 16 ล้านคนอย่างเท่าเทียม แต่มันถูกประคองไว้บนบ่าของกลุ่มคนเพียงประมาณ 1,000 คนที่เราเรียกว่าออกญา คำถามสำคัญคือแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ในขณะที่ฮุนเซนส่งไม้ต่อให้กับลูกชายฮุนมาเนต เรากำลังเห็นการผลัดใบครั้งใหญ่ในหมู่ผู้นำ แต่น่าแปลกที่เครือข่ายออกญาไม่ได้หายไปไหน แต่มันกำลังถูกส่งต่อทางสายเลือดจากพ่อสู่ลูกเช่นกัน ออกญารุ่นใหม่เหล่านี้จบจากเมืองนอก พูดภาษาอังกฤษไฟแลบ ใส่สูทราคาแพง และใช้เทคโนโลยีขั้นสูง พวกเขาดูเหมือนนักธุรกิจสมัยใหม่ที่โปร่งใส แต่ลึกๆ แล้วพวกเขายังคงครองสิทธิ์ในการผูกขาดทรัพยากร ที่บรรพบุรุษของเขาจับจองไว้ไม่เปลี่ยนแปลง ระบบนี้สร้างกับดักที่น่ากลัวขึ้นมาครับ เพราะถ้ากัมพูชาอยากจะเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง หรือมีระบบเศรษฐกิจที่เสรี นั่นหมายความว่าต้องทำลายระบบออกญาลง แต่กัมพูชาจะทำได้อย่างไร ในเมื่อออกญาเหล่านี้คือคนที่หาเงินให้กับรัฐบาล และคุมกองกำลังทหารไว้ครึ่งประเทศ ความเหลื่อมล้ำในกัมพูชาไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเงินครับ แต่มันกลายเป็นโครงสร้างทางสังคมที่คนจนเริ่มรู้สึกว่า นี่คือเวรกรรมที่ต้องก้มหัวให้ผู้มีอำนาจ และการยอมรับการโกงที่ถูกกฎหมาย จนกลายเป็นเรื่องปกติที่กัดกินศักยภาพของคนรุ่นใหม่ ที่ไม่มีนามสกุลดัง เมื่อองค์กรสากลเริ่มขยับตัว ทั้งการแบนสิทธิพิเศษทางการค้า หรือการขึ้นบัญชีเทาเรื่องการฟอกเงิน โลกกำลังพยายามกดดันกัมพูชาให้ล้างบ้านตัวเอง แต่คำถามคือ กัมพูชาจะกล้าล้างบ้านไหม ในเมื่อเจ้าของบ้านกับแขกที่ฟอกเงินนั้น นั่งดื่มไวน์อยู่ที่โต๊ะเดียวกัน ทุกครั้งที่มีการสร้างคาสิโนใหม่ ทุกครั้งที่มีการปูพรมแดงต้อนรับทุนเทา คนที่จ่ายราคาแพงที่สุดคือชาวบ้านที่เสียที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติที่ไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิม ทำไมผมถึงต้องมาเล่าเรื่องนี้ เพราะความสว่างคือศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของด้านมืดครับ เมื่อไหร่ที่โลกรู้เมื่อไหร่ที่คนเริ่มตั้งคำถาม ความชอบธรรมที่ซื้อมาด้วยเงิน 500,000 ดอลลาร์นั้น จะเริ่มสั่นคลอน ในความ dark นี้ยังมีแสงสว่างเล็กๆครับ คือกลุ่มคนรุ่นใหม่ในกัมพูชาที่กล้าพอ พวกเขากำลังใช้โซเชียลมีเดียส่งเสียงเรียกร้องความยุติธรรม แม้จะต้องเสี่ยงกับการถูกจับกุม หรือการถูกคุกคามจากผู้มีอิทธิพลก็ตามสำหรับเราในฐานะเพื่อนบ้าน เราอาจมองเห็นแค่ปราสาทนครวัด แต่อย่าลืมมองให้ลึกลงไปถึงเบื้องหลังของตึกหรูตามชายแดน หรือโปรเจกต์อสังหาริมทรัพย์ที่ดูเกินจริงเหล่านั้นด้วยครับ เพราะแหล่งเหล่านี้คือฐานที่ตั้งของแหล่งสแกมเมอร์ ที่พี่น้องชาวไทยของเราโดนหลอกทางโทรศัพท์อยู่บ่อยครั้ง ขอบคุณทุกคนที่รับฟังเรื่องราวที่หนักหน่วงนี้มาจนจบนะครับ ข้อมูลที่ผมรวบรวมมานี้อาจจะเป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็ง แต่หวังว่ามันจะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยครับ ถ้าคุณเห็นว่าเรื่องราวนี้สำคัญ และอยากให้ความจริงเหล่านี้ถูกกระจายออกไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ความมืดอาจจะปกคลุมได้นาน แต่ความจริงไม่มีวันตายครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในความจริงบทต่อไป สวัสดีครับ